แต่ก็ทำกำไรแล้วคืนทุนได้ในอาทิตย์แรกเลยนะครับ ด้วยการด้วยการขายก่อน คือผมเห็นว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวคอมมิชชั่นอ่ะ คือบริษัทเขาเขาไม่ต้องการเขียนแผนที่ห่วยๆออกมาทำการตลาดถูกไหมครับ ถ้าแผนมันห่วยก็ไม่มีใครทำใช่ไหมครับ ถ้าแผนไม่ดีผมเชื่อแล้วแหละว่าแผนการตลาดอ่ะมันจ่ายได้ มันจ่ายได้อยู่แล้ว มันจ่ายให้มันจ่ายให้เราได้อยู่แล้ว แต่ว่าเรารายได้เราเราทำทำรายได้เร็วจากการขายก่อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้สำคัญไหม ก็สำคัญมากครับ เพราะมันเป็นรายได้ที่เราสามารถหยุดทำแล้วเรายังมีรายได้อยู่นะครับ อีกหน่อยเราเราเราจะจัดคอร์สแผนดีไหมครับนะครับ ถ้าดีขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอเค อีกหน่อยเราจะมีนอกจาก โอ พี พี เสร็จแล้ว ท่านท่านใดที่ฟังเรื่องราวบริษัทเสร็จแล้ว ก็จะมีคอร์สการขาย แล้วก็ผ่าแผนนะครับ ผ่าแผนให้ดูนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย
ชื่อทำไมมันออกมาเรื่องเนาะ ลองถามแล้วนะ
อ่ะเอาลองอ่านนะครับ อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะครับทำเซอร์ไพรส์ โอเค อันนี้กำไรจากการขายนะครับ ที่ผมบอกแล้วก็คือเอ่อกำไรสามหมื่นหก
สามพันหก
เอ่อสามพันหกกำไรสามพันหกเพราะว่าสี่รหัสที่เราที่เราขายไงคะ รหัสแรกเราขายเพื่อคืนทุนใช่ไหมครับ เก้าสี่สามสิบหก สามพันหกร้อยบาท อันนี้คือกำไรจากการขายนะครับ อันนี้เราพูดไปแล้ว เราข้ามไปได้เลย อ๋อ <laughs> อันนี้รายได้จากการสร้างทีม
อ่ะ อ่ะ
โอเค แนวคิดการ leverage นะครับ ไม่สำคัญว่าท่านได้ลงทะเบียนแบบแพ็กเกจไหน สิ่งสำคัญที่ท่านต้องทำมีเพียงชักชวนคนอีกสองคน ให้ลงทะเบียนเพื่อถอนทุนคืน เอ่อ ในสไลด์ขายเมื่อกี้ ในสไลด์การขายเมื่อกี้ เราพูดถึงการคืนทุนด้วยการขาย แต่ถ้าสมมุติเรายังขายไม่เป็นแต่เราชวนเพื่อนเป็น เราคืนทุนได้ไหมครับ ได้ครับ ถ้าท่านลงทะเบียนแบบ standard ราคา เก้าร้อย บาท ท่านชักชวนเพื่อนสองคนสองท่านให้มาลงทะเบียนแบบ standard เหมือนกับท่าน ท่านจะได้รับ เก้าร้อย บาทนะครับ ก็คือชวนคนสองคนเพื่อคืนทุน อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ขายเลยนะครับ แต่ชวนคนสองคนให้มาลงทะเบียนต่อกับท่าน เก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าท่านสมัครแบบพรีเมียมนะครับ ราคา หกพัน บาทนะครับ ท่านเชิญสมาชิก ท่านชวนเพื่อนมาลงทุนสมาชิกแบบพรีเมียมสองท่านนะครับ ท่านจะได้รับ หกร้อย บวก e-voucher หนึ่งหมื่นสองพัน เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท อันนี้เกินทุนแล้วนะครับ สมาชิกเราเราสมาชิกเพื่อนสองคนแบบพรีเมียมนะครับ หรือถ้าท่านสมัครแบบผู้อำนวยการหรือ director นะครับ ราคา สามหมื่น บาท ท่านชักชวนให้คนมาลงทุนเป็นผอ.ระดับภูมิภาคหรือ director แบบท่านเนี่ยสองคน ท่านจะได้รับ หนึ่งหมื่นสองพัน บวก e-voucher หกหมื่นเก้าร้อย บาท เท่ากับ เจ็ หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ง่ายๆก็คือถ้าสมมุติว่าท่านเป็น director ชวน director ได้หนึ่งคน ก็จะได้ หกพัน บาทต่อหนึ่งรหัสนะครับ สองคน สองคนก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ หมื่นสองพัน แล้วก็บวก e-voucher อีก หก หกหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ แผนการขายปลีก ท่านขายรหัสโฆษณาแบบพรีเมียม ห้าสิบ รหัส ให้ลูกค้าปลีก ห้าสิบ คนนะครับ ท่านจะได้รับ ท่านจะได้รับเงิน สามแสน บาท อันนี้พูดถึงการขายนะครับ แผนการลงทะเบียน อันนี้ก็คือแผนการ recruit คนใหม่นะครับ ท่านชวนคนให้ลงทะเบียนเป็นผอ.ระดับภูมิภาคได้ ยี่สิบห้า คน ท่านจะได้รับเงิน สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครใคร่ขายก็ขาย ใครใคร่ recruit ก็ recruit มีให้ท่านเลือกนะครับ แนวคิดของการ leverage ความก้าวหน้าแบบ สองคูณสอง ใน หนึ่ง ปีนะครับ อันนี้เมื่อกี้เรานับ หก อันนี้เราลองมานับ สอง ดูนะครับ เดือนมกราสอง กุมภาสี่ มีนาแปด เมษาสิบหก พฤษภาสามสิบสอง มิถุนาหกสิบสี่ กรกฎาหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สิงหาสองร้อยห้าสิบหก กันยาห้าร้อยสิบสอง ตุลาหนึ่งพันยี่สิบสี่ พฤศจิกาสองพันสี่สิบแปด ธันวาสี่พันเก้าสิบหก คนนะครับ ในปีเดียวจะมีคนเกิดขึ้นในองค์กรของท่าน สี่พัน กับ เก้าสิบหก คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นผู้ขายปลีก อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นผู้สนับสนุนหรือผู้สปอนเซอร์นะครับ เมื่อคน แปดร้อย คนทำงาน หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน ท่านเห็นไหมครับว่าท่านจะได้ประโยชน์จาก แปดร้อย ชั่วโมงนั้นอย่างไร นั่นคือพลังของการ leverage ครับ คือ หนึ่ง วันเราสามารถมีผลงานจากการทำงานของคนเนี่ย แปดร้อย ชั่วโมงต่อวัน มันจะเป็นเงินมหาศาลที่มันไหลเข้ามาในกระเป๋าเราตลอด เหมือน เหมือนสายน้ำเลยครับ ไหลเข้ามาตลอดนะครับ แนวคิดของการ leverage เกิดขึ้นจากผู้ชายคนนี้ครับ เขากล่าวไว้ว่าผมยอมได้รับกำไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการทำงานของคน หนึ่งร้อย คน มากกว่าได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการทำงานของผมเองคนเดียว ผู้ชายคนนี้ชื่อชองพอลเกตตี้นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นิตยสาร Fortune ประกาศว่าเขาเป็นชาวอเมริกันที่ร่ำรวยที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก Guinness Book ได้ประกาศให้เขาเป็นบุคคลธรรมดาที่ร่ำรวยที่สุดในโลก บุคคลธรรมดานั่นหมายถึงว่าเขาสร้างเครือข่าย แล้วเครือข่ายก็จ่ายเงินเขา เขาใช้เงินทำงาน ใช้เวลาของคนอื่น ช่วยเขาทำงานนะครับ เขาเป็นบุคคลธรรมดาธรรมดาที่มีเครือข่าย แล้วเขาก็ได้เวลาจากคนอื่นช่วยเขาทำงาน เขาเลยกลายเป็นชาวอเมริกันที่ร่ำรวยที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ในยุคนั้น อาจจะเป็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นต้นกำเนิดของธุรกิจ MLM ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ นี่คือพลังของการตลาดเครือข่ายนะครับ AIYellow ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโอกาสที่เหลือเชื่อที่สุดในครั้งนี้ นี่คือโอกาสในการทำฝันของท่านให้เป็นจริง AIYellow กำลังสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตผู้คนคนแล้วคนเล่า เป้าหมายของเราโฆษณา หนึ่งพัน ล้านชิ้นในอีก สิบ ปีข้างหน้า เราหวังว่าท่านจะใช้โอกาสนี้ในการเข้าร่วมทีมของเราและสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของท่านและผู้อื่น AIYellow คือยักษ์ใหญ่รายต่อไปแห่งวงการอินเทอร์เน็ต เพราะเรามีสูตรที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว สาม ปีหลังจากการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ AIYellow ถึงเวลาแล้วที่จะคว้าโอกาสระดับโลกนี้ไว้นะครับ เพราะเราต้องการสร้างความแตกต่างให้กับคนทั้งโลก หากไม่ได้ตัดสินใจตอนนี้ท่านจะพลาดโอกาสการได้ที่นั่งแรกๆในบริษัท ที่กำลังจะกลายเป็นบริษัท Directory โฆษณาออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ เรื่องราวมันมีอย่างนี้ครับ ตอนที่ผมเล่าให้ฟังว่า AIYellow เติบโตในทวีปอเมริกาใต้ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยในทวีปอเมริกาใต้มีผู้ชายคนหนึ่งที่เวเนซุเอลา ทำผลงานโดดเด่นทำผลงานโดดเด่นที่ประเทศเวเนซุเอลา โดยเป็นผู้ชายคนแรกที่ขายแพ็กเกจ แบบ หกพัน เป็นเริ่ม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 ขายครับ แบบ ห้า ปี แล้วทำทำยอดได้เป็นที่โดดเด่นของบริษัท ท่านประธานมาตินกาโบกับริกนามาตินนากากับริกกาโบ ก็เลยเรียกผู้ชายคนนี้สับสนเปลี่ยนนามสกุล ก็เลยเรียกผู้ชายคนนี้ไปคุยว่าตอนเนี้ย AIYellow ในในอเมริกาใต้เนี่ยเติบโตมากแล้ว ผมต้องการให้ AIYellow เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก แต่ตอนนี้ที่ทวีปเอเชียเนี่ยยังไม่มีใครไปเปิด ยังไม่ได้ไปเปิดเลย ผู้ชายคนนั้นโชคดีที่เขามีสายเลือดของคนไทยอยู่ในตัวเขา เขาเป็นคนที่พูดภาษาสเปน ภาษาอังกฤษ และภาษาไทยได้นะครับ ท่านประธานก็เลยส่งเขามาที่เมืองไทย โดยที่จะใช้ประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางของการเติบโตของเอเชียนะครับ ฟังแล้วขนลุกนะ ขนลุกไหมครับ จุดศูนย์กลางของการเติบโตของเอเชีย ในในในทวีปเอเชียมีหลายประเทศใช่ไหมครับ และประเทศที่แข็งแข็งเยอะอย่างเช่นจีน อินโดนีเซียที่เขาทำมาเลเซีย หรือสิงคโปร์ที่เขาเขาทำ MLM กันเก่งๆ ส่วนใหญ่ธุรกิจ MLM ที่เราเคยรู้จักกันมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประเทศสุดท้าย ที่ที่แบรนด์นั้นเข้ามาใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เขาจะเริ่มจากมาเลมาไทย เวียดนามมาไทย แต่ตอนนี้ครับ AIYellow เนี่ย กำลังจะเป็นศูนย์กลางของเอเชียในการเติบโตนะครับ AIYellow ของเราไม่ได้มองแค่ว่า จะทำให้ประเทศไทยโต ตอนนี้คนไทย ต้องการเป็น upline ของคนทั้งเอเชีย นะครับ ขอเสียงปรบมือให้แนวคิดนี้หน่อยครับ เขาก็เลยบินมาเมืองไทยเมื่อเมื่อเมื่อต้นปี นะครับ มีมีเอฟเฟกต์จบให้เลยยังไม่ต้องการเพลงจบครับอ่าอ่า พอพอพอเขาบินมาเมืองไทยแล้วก็จะเริ่มขยายตลาดในเมืองไทยนะครับ โอเค ท่าน President คนนี้ก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับขอเสียงปรบมือให้คุณชาติชายวรรณสุทธิครับ ต้องขอบคุณสายเลือดคนไทยในตัวท่านนะครับเพราะว่าท่านเป็นลูกครึ่งไทยเวเนซุเอลาคุณพ่อของท่านเป็นเป็นคนไทยเป็นชาวไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในเวเนซุเอลา แล้วพอพอท่านท่านท่านได้ท่านเริ่มต้นท่านท่านท่านมาถ้าเกิดเมืองไทยเนาะเกิดเมืองไทยแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตที่เวเนซุเอลาได้ประมาณสามสิบปี ท่านเล่าว่าเอ่ออยากกลับบ้านอยากกลับมาเมืองไทย แล้วทำธุรกิจอยู่ที่เวเนซุเอลาไม่ไม่ไม่ท่านไม่ได้รับราชเอ่อท่านไม่ได้ทำธุรกิจแบบธรรมดานะครับ เป็นเถ้าแก่นะ เป็นเถ้าแก่อยู่ที่เวเนซุเอลาเป็นคนที่มีโรงงานอะแต่ว่าสิ่งต่างๆที่ท่านทำอยู่อะ มันทำให้มันทำให้ เอ่อชีวิตของท่านอะหยุดทำไม่ได้ความฝันที่จะกลับมาเมืองไทย ทำไม่ได้นะครับ ก็เลยก็เลย ทำ AIYELLOW แล้วก็ประสบความสำเร็จกับ AiYellow นะครับจนตอนนี้ดำรงตำแหน่ง President ของ AiYellow นะครับ ก็เลยมีโอกาสได้กลับบ้าน แล้วก็กำลังจะมามอบของขวัญนะครับมอบของขวัญก็คือธุรกิจแนวใหม่แล้วก็ความร่ำรวยให้กับมาตุภูมิก็คือ คนไทยนะครับ เ เป้าหมายของเรานะครับโฆษณา หนึ่งพัน ล้านชิ้นนะครับสมาชิกสิบล้านคนตัวแทนหนึ่งล้านคนนะครับ เราต้องการคุณครับขอบคุณครับ
เยี่ยมมากเลยครับ Presentation อันนี้เนี่ยนะครับ ผมอ่านมาสิบครั้งแล้วนะ เป็นตัวหนังสือนิ่งๆ ภาพนิ่งๆ นะครับ แต่ว่าคุณธนกรดิษฐ์ศรีพรหรือคุณแบงค์เนี่ยครับสามารถที่จะมาพูดบรรยาย เป็นภาพที่เคลื่อนไหว แล้วให้ความรู้กับเราได้เต็มที่ ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ กับคุณแบงค์ นะครับ คุณธนกรดิษฐ์ศรีพรนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับ เรื่องเกี่ยวกับของบริษัทเราสินค้าเราแล้วก็โอกาสของเรานะครับ ในช่วง ห้า นาทีนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับ อยากจะถามนะครับ มีคำถามอะไรนะครับ เราจะเชิญ President ของเรานะครับ เป็นผู้ที่จะให้คำตอบ กับพวกเรา นะครับ รู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับ เราได้ดูได้ดูเกี่ยวกับเรื่องราวบริษัทสินค้าความเป็นมาแล้วก็โอกาสนะครับ ใครมีอะไรสงสัยอยากจะถามบ้างครับ ขอขอมือเลยครับ